โอ้มันอยู่พี่น้องเอ้ย พี่พี่พี่
ใส่อู้สมควรเนาะมาเบิ่งไล่เข้ามา
มันมันมัน
เบิ่งไล่เข้ามาเบิ่งไล่เข้ามา โอ้พอได้กินอยู่เด้อพี่น้องเด้อก้อยก้อยก้อยเออเออเออเอา เอาของมาของมาใส่ของมาใส่
มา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 
เอาแยงมาใส่เสียใส่โคกพุ่น โอ้คักคักคักได้ก้อยแล้วนะนี่เว้ย โอ้กุ้งดีดกุ้งสดได้พี่น้องกุ้งกุ้งกุ้งเต้นโลนี่เพิ่นว่านี่
ไปไหน
หาปากวะ
หาป้ากับป้ายทุ่งไว้
แบบยกไปบนเฮือนเนาะ
ต้องถือแฮถือหม้อ
มีอยู่บ่ป่าน้องมีอยู่บ่วะ
โอ้ย
สบายดีพี่น้องเพื่อนๆ Facebook YouTube เจอกับเรื่องราวของบ่าวแก้วเด้อมื้อนี้เออ เออบ่าวแก้วสิมารีวิวเกี่ยวกับมา หาปลาซิวมาเฮ็ดก้อยในเวลาว่างๆเสาร์อาทิตย์ เอาไปเจอกัน โอ้เสียคำได้แล้วบ่นี่ นี่พี่น้องได้แล้วนี่นี่ มือเสียบได้ลุงไงเพิ่นนี่เด้ พอได้กินได้พี่น้องแบบสดเลยป้านี่
ปลาเลี้ยงบ่ได้เลี้ยงเด้อนี่
สองตัวสองตัว
ปลาธรรมชาติเด้อนี่นะ
ปลาธรรมศาสตร์ล้วนๆเด้อนี่เด้อ
เก็บเก็บบริกวาดอ่ะเนาะ
เอาเลย
ตามองโฟก่อน ดอก บ่มันมานี่เพิ่นว่าได้น้อยหนึง ป้าก็โอ้เฮบ่แม่นธรรมดาเนาะพี่น้องเพิ่นว่า
อีพ่ออีตี้สับก่อยเรือเนาะ
โอ้ยสิเว้าซังมันคุป้าแล้วอยู่นี่นี่
โอ้คัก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 เลยนี่
อันนี้ปีป้ามันตัวว่านี่
อยู่พุ่นก็มีบ่อยู่พุ่นอยู่คู่ตัวนั้นมีบ่
โอ้ยอยู่คู่พุ่นเด้
โอ้ได้เรื่องได้เรื่อง
นี่ปลาคอนี่ถือหม่องนี่จะเบิ่งตีความมันลายจะมาถือหม่องน้อยๆนี่
โอ้ถือของนี่เนาะ
หักคอเลย พอได้อยู่ได้กินอยู่
โอ้พอได้กินอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ให้อยู่นะ
บ่แต่ว่าสิลงกลางมัน
ไล่ไปหุ่นมันค้อน
อืม ไปไปพุ่นเลย
สิลงปลาเอากุ้งพยายามหมุนว่าสิได้บ่หรือบ่เนาะจงพอกันอีกเทื่อนึงเออแล้วบ่ได้เชิญทำตามกัน น้องนี่ยินเขาว่าไม่ร้ายอยู่กุ้งไม่ร้ายน้องนี่ไม่ร้ายเด้อ แต่ว่าสิได้หรือบ่เนาะเพราะว่าลุงไงเพิ่นใส่ไว้แล้วแต่เช้าดิมันถ้าสิยามมาเฮ็ดก้อยเอาติดตามกันเด้อ เฮ้ยบ่ได้หมุนฮะ เอาลงมาแล้วพี่น้องเออสิไปย่ามเมืองเนาะได้หรือบ่ได้ไปเบิ่งกันเด้อเออว่าสิได้บ่หรือบ่สิได้กินก้อยบ่หรือบ่นี่มาลุ้นกันเด้อ
มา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 ลุ้นน้ำกันพี่น้องเลยเห็นปะอ่าโอ้คือสิมานอยู่บ่มื้อนี้เนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งได้บ่
โอ้มานอยู่พี่น้องเอ้ยพี่พี่พี่
ใส่อู้สมควรเนาะมาเบิ่งไล่เข้ามา
อู้มานมานมาน
เบิ่งไล่เข้ามาเบิ่งไล่เข้ามาโอ้พอได้กินอยู่เด้อพี่น้องเด้อก้อยก้อยก้อยเออเออเออเอาเอาของมาของมาใส่ของมาใส่
มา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 
เอาแยงมาใส่เสียใส่โคกคุณโอ้คักคักคักได้ก้อยแล้วนะนี่เว้ยโอ้กุ้งดีดกุ้งสดได้พี่น้องกุ้งกุ้งกุ้งเต้นโดนนี่เพิ่นว่านี่
ไปเนาะ
เออโอ้ลุงไงมันใส่ไว้นี่เนาะ
โอ้
มีสิบได้พี่น้องนี่เอิ้นว่าโอ้ชี้มือเรา
นี่
ไอเดียเราล้วนๆเนาะเฮ็ดใส่เอากุ้งเอาปลาก็ได้พี่น้องตัวนี้เนาะ
ไอเดีย
เนี่ยธรรมชาติได้พี่น้องนี่โอ้ขอซื้อเพิ่นก็บ่ขายดิเพิ่นว่าขายก็ขายแพงพุ่น
เนาะ
เฮ็ดความยาก
ฮะ
บ่ได้หลายพี่น้องได้หลายยังอีกหลังหนึงบ่นี่
เออ
ยังอีกบ่หนึงเนาะ
วันหนึ่ง
โอ้สำนี้ก็โอ้โอเคแล้วโอ้เฮ็ดนี่บ่ธรรมดาไอ้น้องนี่สาเองบ่เนี่ยนี่นี่
อืมตาเองแน่นอนนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะสาร
โอ้มันเนาะจะใส่เนาะ
โอ้ยสุดนั่น
ยกโป้นี่ติโอ้คักคัก
เบิ่งเบิ่งนี่พอได้ก้อยอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ได้หลายได้หลายได้หลาย
อ่า
โอ้คักคักพี่น้องได้หลายเด้อกุ้งงามพาเนาะกุ้งเนาะกุ้งกุ้งเต้นพี่น้องกุ้งเต้นจะน้อยสิเห็นก้อย
เดี๋ยวสด โอ้ นี่เอาเนาะเออเออ
เอาพี่น้องมาย่าอีกอันหนึ่งนะพี่น้องเนาะเออแม่บ่นี่เอาสิได้หรือบ่ได้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อแม่เด้อเนาะ
แมนแมน
โอ้ตัวนี้มานบ่ได้ข่อยบ่มานบ่จักตัวนี้ใส่จะได้โอ้บ่เคยย่างกันพี่น้องเอ้ยลุ้นกันเด้อโอ้มันมีคนผมบอกโอ้ยมันยาวแท้นี่อ้ายมันบ่ได้ลายอยู่ลายอยู่ลายอยู่
เอาอันนั้นเลยติ
ไม่ยากสิกูเลยเนาะกูเลยเนาะกูเลยกูเลยโอ้ลายพี่น้องลายอยู่ไปขึ้นเทิงขึ้นเทิงโอ้ละเห็ดขาโอ้ยพูดได้ได้อยู่ไปไปปดปดเอาพี่น้องเอ้ยได้ลายจะดมมือนี่พอได้ก่อยอยู่เอามามามาเออพอไงนะพาพาพาปดเออถ่ายไปถ่ายพุ่น
ครับเลย
โอ้ยสับตกน้ำเลยแล้วพี่ได้
ปลายังปลาสูตรบ่
ถ่ายหม้อแล้วมันถ่ายหนาแล้วถ่ายหม้อเลย
อ้ายเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่านี่ปลาสูตรเพิ่นว่าปลาสูตรหน้าเด้อเพิ่นว่าเด้อสูตรธรรมชาติเด้อนี่โอเค
สั่นไปทางเดียวเลยเว้ย ได้บ่สาวตัว
สิแกะก่อนพี่น้องแกะก่อน
นี่นี่
อืมอืม
นี่คน
แล้ว
ได้ได้ได้ตัวพี่น้องได้พอได้กินอยู่เอาวันนี้เอากุ้งแล้วสิเอาปลาเด้อพี่น้องเด้อมองปูกลางหรือบ่
ทางไหนก็เลย
โอ้งามเลยเนาะกุ้งแช่น้ำไว้แช่น้ำไว้อืมได้ที่เนาะกลางเนาะ
ไอ้เจ้าป้า
เฮ้แม่นแม่นแล้ว
กุ้งเอาเอาใส่อันนั้นเด้อ
ข้าเลี้ยงบ่ตัวนี้สูตรหน้าบ่คักๆพี่น้องได้เลยลูกใหญ่มืออาชีพเลยเพิ่นนี่นะแฮกับเก่งใส่กุ้งกระมานพี่น้องเออ
ดังไฟ
เฮ้ยเบิกดอกบ่บัวดอกว่ะเห็นบ่มือไหม
เขาเขากวนตาเพิ่นเด้อเขากวนตาเพิ่นเด้อตาเพิ่นสิออกมา
เสือโอ้พอได้กินอยู่บ่ได้เนาะเสี่ยวเล็กนี่เนาะเบิ่งเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บรรยากาศดีเด้อบ่นี้ให้หน้าคือเก่ามวนลมพัดวิววิวพี่น้องปีหน้าปล่อยเด้อปีหน้าเด้อโอ้คันปล่อยทำสิกินในป่าเอากินปลาธรรมชาติจังแซ่บพี่น้องสำเร็จเด้อพี่น้องเด้อผลงานเออนี่คือกุ้ง
ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้งก้อยกุ้งอาหารบ้านนาแบบสดสดเบิดทุกอันเลยมีผักก็สด
มีคนดูสดนะ เจนลูกสามล่ะ
อ้าวอันนี้มีดอกล่ะ
มาจิเขาจิ เอามาหน่อย
เอาก๊อกก๊อกเบิ่งเราครับก๊อกก่อน
ใส่จอก
เอา
โอ้มายามลุงไงเพิ่นมื้อนี้อาหารดีค่ะเด้อ
จอเลย
ตอนรับไปอย่างดีเพิ่นนะ
นี่เด้
อันนี้คนนี้จอ
หมูป่ามันจอก
ก้อยกุ้งเด้อพี่น้อง
เอาเด้อ
อ่าเสียแฉะ
อืมอะไร
โอ้คักคัก
เมียซื้อมาจะซื้อซื้อสองแสนบาทซื้อมาขายน่ะ
จ้า
มันนี้ไปแล้ว
นี่มันจะเหรอ
มาเข้าที่บ่เป็น
อืมนี่แน่มันนี่นะตั้งใจเอามากุ้งดีพักตามหา
เห็นว่าเส้นนั้น
พันเอาพันเอาคือกินก็จะมี
เดี๋ยวเด้อก้อยกุ้งเด้อ
โอ้
คักเนาะ
เย็น
ถ้าเราเพื่อนซื่อ
เรามันกินแหละ กิน
หลายเติมมาหลวงใส่หนึ่งหลายตัวเลยโจ้พวกมันงาม
เออหวยมันใส่ไม่กินเลยบ่แซ่บนะกูกุ้งต้มดำเลยแซ่บ
บ่ก็บ่ได้อยู่ แป้งมา เออซื้อมา
ว่ามันมีบอกคือมากเลยหลาย
เอ้าเช้ามาสิได้
อยู่
เอาเด้อเด้อเด้อขักเลยเด้อกินป้าขาดก่อนรถเนาะแท้จริงน้องเกิดน้ำเดียวกันนะมาคือกัน
อ๋อ
ต่างแต่ห้างเนาะ
ตลาดมันก็ไล่รถมันก็ไล่นะ